สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการนครนนท์นิวกันอีกเช่นเคยนะคะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีกิจกรรมต่างๆมากมายไปชมกันเลยค่ะนายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการออกตรวจสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ประชานิเวศสามสถานีสูบน้ำคลองสวยซอยประชาชื่นแปดและสถานีสูบน้ำปลายคลองบางเขนเพื่อเร่งแก้ไขปัญหาและสั่งการให้เร่งระบายน้ำในพื้นที่ให้ลดลง จากสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่ส่งผลให้ปริมาณน้ำทุกคลองเพิ่มสูงขึ้นเทศบาลต้องเร่งเครื่องสูบน้ำระบายน้ำออกเนื่องจากประตูระบายน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาไม่สามารถเปิดได้เนื่องจากปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีระดับสูงมากอย่างไรก็ตามเทศบาลยังคงเดินหน้าสูบระบายน้ำอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ปริมาณน้ำในพื้นที่ลดลงให้มากที่สุดจนเข้าสู่ภาวะปกติให้เร็วที่สุด นายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยนายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรีนายสมศักดิ์ลามอรองนายกเทศมนตรีนครปากเกร็ดพร้อมคณะผู้บริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจติดตามการบริหารจัดการน้ำภายในคลองสวยและคลองบางตลาดเพื่อหาแนวทางร่วมกันในการแก้ไขปัญหาการระบายน้ำโดยเฉพาะในช่วงที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องเกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ซึ่งในขณะนี้น้ำแห้งไม่มีผลกระทบต่อประชาชนและการจราจรแล้ว นายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรีมอบเงินช่วยเหลือค่าซ่อมแซมที่อยู่อาศัยแก่ผู้ประสบสาธารณภัยอัคคีภัยภายใต้โครงการให้การสงเคราะห์ผู้ประสบสาธารณภัยผู้ยากไร้ไร้ที่พึ่งจำนวนสองรายเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หกหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ เทศบาลนครนนทบุรีจัดงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงปัจจุบัน ประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีที่ดีงามของไทย เป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่โดดเด่น และเป็นประเพณีที่ชาวไทยได้แสดงความกตัญญูต่อพระแม่คงคา รู้จักรักแม่น้ำลำคลองให้สะอาด เพื่อลูกหลานได้กินใช้ตลอดไป โดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรี กล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเลขานุการที่ปรึกษาสมาชิกสภาเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีณบริเวณริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี ภายในงานมีการประกวดกระทงดอกไม้สดซึ่งผลการประกวดแบ่งเป็นประเภทได้แก่ประเภทกระทงใหญ่ ประเภทสวยงามชนะเลิศได้แก่รัตนาธิเบศรร่วมใจประเภทความคิดสร้างสรรค์ชนะเลิศได้แก่แปงตองกลองผกาประเภทกระทงเล็กดอกไม้สดระดับชั้นประถมศึกษาชนะเลิศได้แก่โรงเรียนวัดสนามนอกระดับมัธยมศึกษาตอนต้นชนะเลิศได้แก่โรงเรียนเทศบาลปลายบางวัดสุนทรธรรมิการามระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายชนะเลิศได้แก่โรงเรียนไทรน้อยระดับประชาชนทั่วไปชนะเลิศได้แก่โรงเรียนนครนนท์วิทยาห้าทานสำลิด นายประวิตรแสงแก้วรองนายกเทศมนตรีออกตรวจสถานการณ์น้ำบริเวณชุมชนวัดนครอินทร์และชุมชนพิบูลสงครามเนื่องจากในวันนี้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามีระดับสูงมากทำให้เทศบาลต้องเสริมแนวคันกั้นน้ำและกระสอบทรายบริเวณพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเร่งด่วนเพื่อลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน กองยุทธศาสตร์และงบประมาณจัดการประชุมคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของเทศบาลนครนนทบุรีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่สอง โดยร่วมกันพิจารณาแนวทางการพัฒนาและการดำเนินงานของศูนย์ข้อมูลข่าวสารเทศบาลนครนนทบุรีในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อยกระดับการให้บริการข้อมูลข่าวสารแก่ประชาชนอย่างโปร่งใสเข้าถึงง่ายสอดคล้องกับหลักธรรมาภิบาลของการบริหารงานภาครัฐและพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการโดยมีนายวรุษปัญญารชุนรองนายกเทศมนตรีเป็นประธานณสำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคารหนึ่ง กองสวัสดิการสังคมจัดโครงการฝึกอาชีพแก่ประชาชนทั่วไปเพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพให้กับประชาชนให้มีความรู้ความสามารถนำไปประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและหน่วยงานที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะอาชีพเพื่อสร้างเศรษฐกิจฐานรากที่เข้มแข็งซึ่งได้จัดฝึกอาชีพจำนวนสองด้านได้แก่ด้านช่างหลักสูตรการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเบื้องต้นและด้านอาหารหลักสูตรการทำซาลาเปาโดยมีนายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดณศาลาเฉลิมพระเกียรติชุมชนหมู่บ้านอัญชลี นายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรีลงพื้นที่บริเวณริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรีเพื่อตรวจสถานการณ์ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่เพิ่มสูงขึ้นและเอ่อล้นแนวคันกั้นน้ำหลายพื้นที่ทำให้ต้องเร่งนำกระสอบทรายเข้าเสริมเพื่อป้องกันพร้อมเดินเครื่องสูบน้ำเต็มกำลังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเร่งดำเนินการเสริมแนวกระสอบให้สูงขึ้นเพื่อระบายน้ำด้านในออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เทศบาลนครนนทบุรีร่วมกับสำนักงานเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครจัดโครงการประเพณีแห่เรือชักพระคลองบางเขนประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ทุกปีในวันแรมสี่ค่ำเดือน สิบสอง ชาวเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครและชาวคลองบางเขน จังหวัดนนทบุรี จะมีประเพณีที่ร่วมสืบสานกันมาอย่างยาวนาน คือประเพณีแห่เรือชักพระ โดยจัดให้มีการทอดผ้าป่าสามัคคีสามวัด ได้แก่วัดเวตวันธรรมาวาส วัดโพทองล่างและวัดทางหลวง โดยอัญเชิญหลวงพ่อสำลิดจากวัดเวตวันธรรมาวาสล่องเรือมาให้ประชาชนชาวคลองบางเขน ได้สักการะพร้อมร่วมทำบุญ โดยมีนายไพฑูรย์จารุสารรองนายกเทศมนตรี นายธวัชชัยจันเสผู้อำนวยการเขตบางซื่อ ร่วมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนทั้งเขตบางเขนนนทบุรี และเขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร ร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก ณ วัดโพทองล่างตำบลบางเขน อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี นายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนนทบุรี ลงพื้นที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วม บริเวณท่าน้ำนนทบุรี เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาในขณะนี้ โดยมีนายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรี รายงานสถานการณ์น้ำบริเวณท่าน้ำนนทบุรี นายไพฑูรย์จารุสารและนายวรุษปัญญารชุนรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเทศบาล ร่วมพิธีสวดพระอภิธรรม พระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนายชุนณัฐเดชกังสุกุล ปลัดจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในพิธีณ พระอุโบสถวัดบัวขวัญพระอารามหลวง นายไพฑูรย์จารุสารรองนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และคณะกรรมการนิเทศ ติดตามความพร้อมการดำเนินการบริหารสถานศึกษา และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนครนนท์ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลนครนนทบุรี สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดการอบรมเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามโครงการสาธารณสุขมูลฐาน เพื่อฝึกอบรมและดูงานพัฒนาระบบสุขภาพภาคประชาชน เทศบาลนครนนทบุรี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนายนิพนธ์สกุลวีรวรรณรองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน ณ ห้องประชุมชั้น ห้า อาคารศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เทศบาลนครนนทบุรี นายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ลงพื้นที่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการจัดเรียงกระสอบทราย เป็นแนวเขื่อนกั้นบริเวณถนนนนทบุรีหนึ่งตั้งแต่หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี จนถึงกรมราชทัณฑ์เพื่อป้องกันระดับน้ำที่อาจจะเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ด้านใน เทศบาลนครนนทบุรีขอขอบพระคุณคุณสรวิทย์เลิกจีรติการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ร้านเจนีหน้าตลาดนนท์ร้านขนมปังแปดห้าร้านข้าวขาหมูชาญเทคนิคบิ๊กบะหมี่มอบข้าวกล่องและขนมคุณพรศรีกิจธรรมอดีตปลัดเทศบาลนครนนทบุรีมอบเงินจำนวน ห้าพัน บาทคุณธเนศเข็มแซมเกตมอบเครื่องดื่มชูกำลัง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จำนวน หนึ่งพัน ขวดร้านซายางยนต์มอบน้ำดื่มเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ขอบคุณกำลังผู้ต้องขังในการช่วยกรอกทรายจากเรือนจำกลางบางขวางจำนวน แปด นายพลทหารจากปตอ หนึ่งพันห้า จำนวน ยี่สิบเอ็ด นายอาสาจังหวัดนนทบุรีที่มาร่วมแรงร่วมใจช่วยกรอกกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วมณศูนย์อำนวยการป้องกันน้ำท่วมท่าน้ำนนทบุรี และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดกิจกรรมขยะไร้บ้านเพื่อลดปัญหาการนำขยะชิ้นใหญ่ไปทิ้งในที่สาธารณะณชุมชนประชานิเวศสามส่วนหนึ่งใต้ และทั้งหมดนี้ค่ะเป็นการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ